สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับหลายท่านปีใหม่แล้วนะครับก็มีคนทำนายดวงเป็นราศีเป็นวันนะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาสรุปดวงของท่านที่เกิดทั้ง12นักษัตริย์ว่าในปี 2564 นั้นนะครับจะต้องมีเรื่องระมัดระวังอะไรและเสริมดวงอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจและ1แชร์นี้จะเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ท่านรู้จักวันนี้kritconfirmดูให้ฟรีสรุปอย่างละเอียดครับใครกด1แชร์ขอให้รวยใครกด2แชร์ขอให้จับเงินล้านใครกด3แชร์นะครับขอให้เป็นมหาเศรษฐีกด4แชร์ขอให้ร่ำรวยไม่มีวันสิ้นสุดครับเอาล่ะครับเราจะมาเข้าสู่การทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีชวดฉลูและก็ขาลกันแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดนะครับต้องบอกว่าเรื่องของความรักในปี 64 นะครับถือว่าดีมากนะครับมีโอกาสในเรื่องของการแต่งงานตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบแล้วก็จะมีคนเข้ามาพัวพันเยอะมากกว่าปีก่อนๆนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงมากนะครับแต่ต้องระวังช่วงปลายปีครับมีโอกาสที่จะได้รับการกระทบกระเทือนในเรื่องของความรักเรื่องอารมณ์ที่มีการกระทบกระทั่งสูงนะครับเรื่องการงานครับต้องบอกว่าคนที่เกิดปีชวดนะครับเรื่องงานจะมีเข้ามามากกว่าปีที่แล้วนะครับระวังเรื่องเอกสารสัญญานะครับธุรกิจส่วนตัวของคุณในปีนี้จะดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจด้านเกี่ยวกับอาหารหรือเกี่ยวพันกับเรื่องข้าราชการในหน้านั้นถือว่าจะดีมากๆเลยนะครับการเข้าหาเจ้านายในปีนี้ถือว่าเด่นครับเข้าหาแล้วจะมีการได้รับการโปรโมทได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะฮะการงานเบื่อๆพักๆสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณเครียดก็หยุดพักผ่อนหน่อยตรงนี้ก็จะดีนะครับในเรื่องของการเงินครับระวังเรื่องการเจรจาธุรกิจหน่อยในช่วงปี 2564 นี้นะครับเรื่องการใช้จ่ายนะครับมีเรื่องต้องใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับรายรับอาจจะไม่มากนักสำหรับคนปีชวดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าพอเอาตัวรอดไปได้แน่นอนครับเรื่องการลงทุนนะฮะในปีนี้แนะนำว่าควรชะลอไปก่อนนะครับประมาณเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะครับการลงทุนจะราบรื่นขึ้นและจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจือจุนดีครับสุขภาพในปีนี้นะครับให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดหลังปวดตามข้อนิ้วล็อกหรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นนะครับเรื่องที่คุณต้องระวังเลยครับคือเรื่องของอารมณ์แล้วก็แนะนำช่วงนี้นะครับพยายามเช็คเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แฟนเก่ามีโอกาสจะกลับมาหานะครับจะมีเรื่องเก่าๆกลับมาทำให้คุณต้องลำบากใจนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีฉลูนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการงานจะมีการปรับตัวเข้ากับงานได้มากขึ้นนะครับการงานในปีนี้จะรับการสนับสนุนจากเจ้านายดีมากเลยนะครับแต่มีการโดนเพ่งเล็งในช่วงไตรมาสแรกนะครับแต่ว่าผลงานที่คุณทำลงไปก็จะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีทีเดียวธุรกิจส่วนตัวดีครับเจรจาสำเร็จนะครับหุ้นส่วนทางธุรกิจดีมากและมีโอกาสที่จะมีโชคลาภความสำเร็จนะครับจากที่ผ่านมาแห้วมาตลอดนะตอนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของการเงินครับการลงทุนนะครับใน ธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเสื้อผ้าอาหารถือว่าดีนะครับเรื่องการท่องเที่ยวสปาร้านนวดสามารถทำได้และดีกว่าช่วงปีก่อนๆแต่จะดีจริงๆก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 ของปี 64 นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณเองอาจจะอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเพราะมีมาแล้วก็ต้องหมดไปกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวตลอดเลยนะครับแต่เชื่อผมเถอะสุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นไปได้ดีนะครับในเรื่องของความรักครับคนโสดจะมีคนเข้ามานะครับเรียกได้ว่าในช่วงไตรมาสแรกนี่มาชัดๆเลยนะครับและค่อนข้างจะถูกใจด้วยนะครับและมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองเป็นแฟนคบหากันอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องจุกจิกปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของตัวคุณจะทำให้มันมีปัญหานะครับในเรื่องของสุขภาพครับระวังเรื่องโรคสายตาเกี่ยวกับเรื่องของสั้นเอียงจนทำให้คุณปวดหัวแล้วก็พานไปคิดว่าเป็นไมเกรนนะฮะจริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับเช็คสายตาให้ดีกันละกันครับเรื่องที่คุณต้องระวังนะครับต้องระวังเรื่องการขับรถมากเป็นพิเศษเลยปีนี้โดนใบสั่งเยอะแล้วก็ปีนี้นะครับมีโอกาสที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมรถมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าเมาและขับด้วยนะครับต้องระมัดระวังครับสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลนะครับต้องบอกว่าท่านที่เกิดในปีขาลนะฮะการงานในปีนี้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่จะมีบทบาทในชีวิตของคุณเรื่องการงานสูงมากๆครับคุณเองไม่ควรอยู่ห่างผู้ใหญ่ครับควรเข้าใกล้ผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าคุณอยู่ห่างผู้ใหญ่นั้นจะมีปัญหานะครับเพราะว่าผู้ใหญ่จะไม่ชอบเอานะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าดวงชะตาของคุณนะฮะมีโอกาสก้าวหน้าในการทำงานสูงมากนะครับในปีนี้งานดีเงินเด่นนะครับแต่ว่าจะมีการเมืองในครอบครัวหรือการเมืองในบริษัทครับเรียกได้ว่าไซโคกันไปไซโคกันมานะครับลูกน้องนะฮะจะมีการออกตั้งแต่ช่วงต้นปีเหนื่อยแต่ถ้ามีคนใหม่เข้ามาจะดีกว่าแน่นอนนะครับธุรกิจส่วนตัวโดยรวมถือว่าดีมากครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายเงินในช่วงต้นปีเท่านั้นเองเรื่องการเงินครับปีนี้การเงินของคุณเนี่ยถือว่าดีมากนะครับเรียกได้ว่าเก็บได้มากกว่าปีที่ผ่านมามีโอกาสที่จะได้สิ่งของใหม่ๆมือถือใหม่รถใหม่บ้านใหม่หรือการปรับเปลี่ยนปรับปรุงครับในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมสิงหาและตุลาคมครับต้องบอกว่ามีโอกาสได้ที่ทางใหม่ขับขยายแล้วก็การเงินปลายปีถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าในช่วงนี้จะต้องหูหนักๆเลยครับเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยคำยุแยงตะแคงรั่วจากคนอื่นตั้งแต่ต้นปีนะฮะคนโสดนี่จะคิดมากเรื่องคู่ครองความรักนะครับแล้วก็ปีนี้จะติดเพื่อนมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาความรักของคุณในปี 64 หลังเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจะดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีโอกาสจะมีลูกนะครับสุขภาพครับระวังเรื่องกรดไหลย้อนเครียดลงกระเพาะและก็ไมเกรนกำเริบนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังในปี 64 ไม่รู้เป็นอะไรครับคุณจะแพ้ง่ายมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอารมณ์มันจะหงุดหงิดง่ายแล้วก็รู้สึกเหงาๆเซ็งๆอย่างไรก็ไม่รู้แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับระฆังหรือว่าลำโพงนะจะทำให้ดวงชะตาคุณดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสรุปดวงชะตาของท่านที่เกิดในนักษัตริย์ต่างๆนะครับขอกด1แชร์ให้กับ kritconfirm เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญครับท่านใดที่อยากให้ kritconfirm ทำคลิปนานๆนะฮะกดมอบดาว donate ให้ kritconfirm ครับจะกราบขอบคุณทุกท่านอย่างมากๆนะครับหลังจบคลิปนี้ครับใครอยากดูดวงกับหมอกฤษณ์โทรได้ที่เบอร์ 1900111230 ย้ำนะครับ 1900111230 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง 6,999 บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทราแล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำสุริยันจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีมากๆ 12 นาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้าน108 จบในฤกษ์ดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ 22 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาของผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือนะฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะสัก10ทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกัน 1 ปีเต็มเลยทีเดียวกับ kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ